แป๊บหนึ่งนะจ๊ะ โอเคมาแล้ว ขอ เวลาแป๊บหนึ่ง จัดที่จัดทาง Say hi ทุกคน สวัสดีครับในช่องปิงปิง hi-bus&เดอะแก๊งค์ชาแนล ในช่วงปิงปิง hi-end go to the เกมเมอร์ นะครับ ก็กลับกันมาอยู่ในเกม อวตารเวิลด์ เช่นเคย ทุกคนเห็นอะไรไหม ทุกอย่างเปลี่ยนไป เพราะว่านี่คือ อวตารเวิลด์ New Season Star City STARDUST City อ่านผิดอ่านถูกผมไม่รู้นะ อ่านได้ไง ผมอ่านได้ว่า STARDUST City ประมาณนี้นะ ก็เดี๋ยวขอจัดที่จัดทางก่อน โอเค มันไงล่ะ สวยไหมล่ะครับ เดี๋ยวพาไปดูกันว่ามีอะไรใหม่ไหม มีเมืองนี้ก็เมืองเดิมใช่ไหม ทุกคนเห็นอะไรสัญลักษณ์ตรงนี้ไหม นี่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  นี่ผมเนี่ย ตรงหน้าผมเนี่ย นี่แหละ สัญลักษณ์ใหม่ เดี๋ยวก่อนจะมาสัญลักษณ์ใหม่ มีของใหม่ก็คือ ตืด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 พระจันทร์ เป็นไงล่ะ ก้อนเมฆเขาเปลี่ยน ใหม่ เขาทำให้ก้อนเมฆสมจริงขึ้น แล้วก็พระอาทิตย์ไม่มีหน้าตาแล้วครับ ก็ให้เหมือนสมจริงด้วย แล้วก็ มีพระอาทิตย์ตอนเย็นด้วย แล้วก็มีตอนมืด เป็นไงล่ะ สวยไหมครับ ไปที่ไหน เราไม่ได้จะไปที่เกาะหรอก เอ้ย ไปลองไปที่เกาะหน่อย เพราะว่า ผมอยากให้เห็นตอนพระอาทิตย์ตกมากเลย เดี๋ยวพระอาทิตย์ตกมันจะสวย ต้องไปที่เมือง นี่ นี่คือเมืองใหม่นะครับ ลักษณะเมืองใหม่ก็จะเป็นประมาณนี้นะ อนาคตยังไม่รู้จะสร้างเป็นอะไรเลย เนี่ยทุกคนดู น้ำตกกระทบ ไม่ใช่สิ แสงอาทิตย์ตกกระทบกับน้ำสีชมพูสวยมากเลยครับ นี่เป็นเมืองใหม่นะครับ ก็ ยังไม่เสร็จสมบูรณ์นะครับ ก็ เขาปล่อยแค่ตัวบ้านออกมาครับ แต่เมืองใหม่มาแล้ว นี่ตรงนี้น่าจะเป็นที่ถ่ายทำหนังนะเนี่ย สวยมากเลย เป็นที่ถ่ายทำหนังแน่เลยเนี่ย โอ้โห เขาทำสวยมากเลย นี่ภูเขาแล้ว โอ้โห เขาจัดเต็มมากเลยนะครับเนี่ย เสียดาย จริงๆมันอัปเดตตั้งแต่เมื่อตอนเที่ยงมั้ง ผมอัปเดตตั้งแต่ตอนเที่ยงแล้ว เนี่ยเขาเปลี่ยนโลโก้เป็นเครื่องบินแบบหมุนรอบโลกก็คือไปได้หลายที่เลย อนาคตอาจจะมีเมืองหิมะก็ได้นะเนี่ย เพราะว่าพี่โพนี่เคยบอกไว้ พาไปชมบ้านใหม่กันดีกว่า โอ้โห นี่ เปิดไฟก่อน เปิดไฟได้ เปิดไฟได้นะครับ แป๊บนึง รอแป๊บ รอแป๊บ โอเค นี่ สามารถปิดลงอย่างนี้ได้นะ อ๋อ มีเสียงด้วย เปิดปิดไฟได้ ตรงนี้จะเป็นโซนที่นั่งนะครับ นี่ เป็นม่านแบบนี้นะครับ อ๋อ สวยมากเลยครับ ตรงนี้ก็เป็นที่เก็บของอะไรไม่รู้ นานาหลายอย่าง ตรงนี้ก็จะเป็นที่เล่นเต็นท์ เปิดให้ นี่แย่สวยไหม คือเขาทำเป็นบ้านแบบบ้านบาร์บี้มั้ง บางส่วนผมก็เอามาเติมด้วย บางส่วนผมเอามาจากร้านเฟอร์นิเจอร์ แต่ผมขี้เกียจชี้ให้ดู เพราะว่ามันหลายอย่าง นี่ก็จะเป็นที่ประมาณแบบว่าเป็นที่ซ้อมเต้นอะไรประมาณนี้ครับ ตรงนี้ก็จะเป็นเนี่ยนะ ขอจัดใหม่ครั้งหนึ่ง โอเค ค่อยสวยหน่อย ตรงนี้ก็จะเป็นที่ซ้อมเต้นเหมือนกัน มีที่ซ้อมเต้นแล้วก็มีที่ข้างหน้า นี่ที่นอนก็ โอ้โห จัดเต็มมากเลยครับ คือเขาจัดเต็มมากเลยอะ ไม่คิดไม่ฝันเลยว่าเขาจะทำออกมาได้สวยงามขนาดนี้เลย นี่เห็นวิวเมืองข้างล่างด้วยเป็นภูเขาแล้วก็แบบมีสะพาน โอ้มีน้ำไหลผ่าน แล้วก็มีเป็นตึกด้วย ก็สวยเลยอะ โอ้โห นี่ตรงนี้เป็นทะเล คือบ้านแบบตั้งอยู่บนภูเขาประมาณนั้นน่ะ ให้ประมาณว่าแบบบ้านตั้งอยู่บนภูเขา คือเขาทำในเกม อวตารเวิลด์ เขาทำสมจริงขึ้นเนี่ย ทะเลก็ ให้ดูตอนเช้า เฉพาะเมืองนี้นะ เฉพาะเมืองที่มันเป็นแบบ เมืองใหม่ คืออาจจะเป็นแบบเขาจะทำแบบสีสวย เนี่ยเห็นไหม นะ ให้ดูตอน นี่ โอ้ ตอนเย็นนะ ตอนเย็นก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะสวยๆ มีความแบบ น้ำอมชมพู หลังจากนั้นน่าจะเป็นตอนกลางคืน เนี่ย โอ้ เขาทำสวยมากเลย นี่แหละ ในอนาคตก็จะเป็น ในอนาคตตรงนี้ก็จะเป็น ที่ถ่ายทำหนัง ตรงนี้ก็จะเป็นเมืองในอนาคตด้วย แต่ตอนนี้ยังไม่มีคนอาศัยอยู่นะครับ มีแค่บ้านพักตากอากาศที่ พร้อมอยู่แล้ว แค่นั้น ประมาณนั้น ผมคิดเล็บได้ประมาณนี้ อ๋อ คือมีแพ็คใหม่มาด้วย แพ็คใหม่ที่ว่าคือแพ็คนี้นะ แพ็คใหม่ที่มา แพ็คใหม่ที่มา นี่ เดี๋ยวเร็วๆนี้ก็จะมีแพ็คตามมาเรื่อยๆนะครับ นี่ แพ็คที่ตามมาเรื่อยๆก็จะ โอ้โห คือจัดเต็มมากเลยครับ แต่เร็วๆนี้นะ ยังไม่รู้ว่า เร็วๆนี้ก็รอติดตามนะครับ ก็เนี่ยครับ มีประมาณนี้ครับที่ อัปเดตมาใหม่ก็ เอ๊ะ เดี๋ยวนะ นี่ไง แพ็คเดือนมกราครับ ก็จะมีประมาณนี้ ก็คือถ้าซื้อรวมก็จะ ได้300นะครับ แล้วก็ แพ็คที่จะมาเร็วๆนี้ก็อยู่รวมอยู่ในนี้ด้วย แต่แพ็คยังไม่มา ก็เร็วๆนี้ก็จะมีแพ็คที่ต้องซื้อก็คือแพ็คนางเงือก ผมก็อยากได้นะ ไปถ่ายทำในน้ำอะไรประมาณนี้ ถ่ายหนัง ถ่ายทำในอวกาศ มีเลี้ยงน้อง มี โอ้โห นี่มีรถอย่างนี้ด้วย สวยมากเลย ก็คือถ้าซื้อรวม แพ็คนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แพ็คนี้ก็จะเป็นอย่างนี้ แพ็คนี้ห้องอาบน้ำอันนี้วอลเปเปอร์อะไรต่างๆนานาถ้าซื้อรวมเขาจะแถมแพ็คอันนี้มาให้ด้วย นี่ด้วย คือ แถมแพ็คมาให้ก็มีประมาณนี้นะ ก็บอกแค่นี้ โอเค แล้วก็นี่ซ้ายมือข้างล่างสุดผมลืมบอกเลยว่ามันเปลี่ยนใหม่แต่ก่อนนี้มันจะเป็นทำภารกิจอะไรเนี่ยแหละ อันนี้เขาเปลี่ยนใหม่เขาให้ทำเป็น AV ไม่ใช่ AW AW แปลว่า Avatar World Packs ตัวย่อของ Avatar World คือ AW นะครับ ตัวนี้น่ารักเลย สไตล์น่ารักด้วย คือเขาทำใหม่สวย ขอสังเกตเมืองรอบๆก่อนตรงนี้ก็จะเป็นท่าเรืออะไรประมาณนี้มั้ยผมเดาอนาคตนะว่าอาจจะเป็นท่าเรือ อ๋อแล้วก็สุขสันต์วันเด็กนะครับก็พรุ่งนี้ก็วันเด็กแล้วก็ สุขสันต์วันเด็กกันนะครับ วันนี้ก็จัดงานกีฬาสีด้วยวันศุกร์ จัดงานกีฬาสีโอ้เดินพาเหรดโอ้สแตนเชียร์อะไรหูสุดยอดเลย ก็ นี่เมืองก็ใหญ่อยู่นะใหญ่กว่าที่ผมคิดไปเยอะอาจจะมี เวทีการแสดงแถวนี้ก็ได้นะผมว่าเอาเราว่าตรงเนี้ยตรงกลางตรงเนี้ยน่าจะเป็น โรงภาพยนตร์ เรานะ ก็ไม่รู้นะ อันนี้อาจจะเป็นตึกอะไรสักอย่างหนึ่งตรงนั้นก็จะ อาจจะเป็นตึกหรือสวนสาธารณะอะไรสักอย่างตรงนี้ก็จะเป็นฟุตบาท อะไรสักอย่างนี่แหละแล้วก็ นี่ก็จะเป็นท่าเรือตามนั้น ผมเดามั่วๆเล่นๆนะ ตรงนี้ก็จะเป็นฟุตบาทแหละแล้วก็ตรงนี้ก็จะเป็น ร้านแฮมเบอร์เกอร์ขายของขายอาหารนะครับผมว่าแล้วก็มีโรงเก็บม้วนฟิล์มมั้งเดาๆเอาแล้วก็สังเกตได้จากอะไรเพราะว่าเป็นโรงถ่ายหนังเพราะว่านี่ มีแบบโกดังแล้วก็นี่มีม้วนฟิล์มด้วยม้วนฟิล์มอยู่ตรงนี้ แล้วก็ตรงนั้นก็จะเป็นกล้องถ่ายหนังแล้วก็มีบันไดแล้วก็มีกล่องมีโกดังด้วยน่าจะเป็นโกดังถ่ายหนังอะไรประมาณนั้นนะครับ มีความแบบโอ้โหสวยมากเลยอะเนาะ ตรงนี้ผมว่ามันมีบันไดด้วยมันอาจจะอนาคตจะเป็นอะไรไม่รู้ก็เดาๆเอาไปก่อนไม่รู้อะก็ไม่รู้กัน โอ้โห มีไฟแดงด้วยไฟแดงไฟเขียวอันนี้ก็ไม่รู้จะเป็นอะไรนะมันก็จะเป็น อาจจะเป็นบ้านหรือเป็นอะไรสักอย่างเป็นบ้านคน อะไรสักอย่างมั้ง เราไม่ถูกกันเพราะว่า ว่าไม่รู้อะมันเดาไม่ถูกจริง กูบ้านผมก็อยู่ตรงนั้น บ้านมีกี่หลังเนี่ยหนึ่ง หลังใช่ไหม ก็มีอีก ที่เกาะเขาอีก สอง หลังที่สองอยู่ที่เกาะ แล้วสามสี่ก็คือเป็นรีสอร์ทของเราอะไรประมาณนี้แล้วก็ สี่แล้วก็หลังที่ห้าก็อยู่ในเมืองหมดเลย ห้า หก ห้า ห้าหก เจ็ด แปดเก้า 10 10กว่าหลังมั้ง11หลังมั้งอยู่ในเมือง11หลังรวมบ้านต้นไม้ในเมืองนะครับบ้านต้นไม้ที่มีอยู่แล้วก็คือเป็นหลังที่11เพราะว่าเป็นบ้านต้นไม้ที่มีในเมืองแล้วก็บ้านพักในเมืองนะครับ นี่ก็บ้านพักตากอากาศสุดเลยโอเคเข้าใจแล้ว พระจันทร์สวยขึ้นก้อนเมฆสวยขึ้นโอ้โหสุดยอดเลยเนาะ ธรรมชาติสุดเลย รอเลย อยากให้มันมีรถเร็วๆจังเลยเมื่อไหร่จะได้มีรถวิ่งเนี่ย รถยังไม่วิ่งสักที มันอ๋อมันวิ่งรอบๆอ๋อเข้าใจแล้ว ก็สวยนะ สังเกตเมืองรอบๆตั้งนานแล้วลืมว่า มีกล่องเดี๋ยวเป็นฉากถ่ายหนังอะไรสักอย่างนี่แหละ เข้าใจโอเค กลับเมืองปกติก่อนแล้วกัน เมืองปกติก็หิมะยังตกอยู่ครับไม่รู้ว่าหิมะจะหายไปตอนไหนแต่ก็หิมะยังตกอยู่ก็ยังโชคดี หิมะตกจนอันนี้ละ ตกจนไปอย่างเงี้ย <laughs> ตกนานจนเคนหิมะขึ้นแล้ว <laughs> ก็ขึ้นตั้งนานแล้วแหละแต่แค่ มาบอกให้ฟังนะ โอ้เข้าใจ ประมาณนี้ ก็คลิปก็มีประมาณนี้แล้วกัน ก็สุดแค่นี้ ว่าพาชมเมืองทั่วแล้วเมืองมันก็มีแค่นั้นนะครับก็ ไปปิดคลิปแล้วกัน สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ เอ้ยหรือว่ามีต่อนี้มีต่อดีกว่าไหม ดีต่อดีกว่า ก็ดียังไม่จบดีกว่า เพราะว่า ไม่รู้อะเดี๋ยวผมไปหาคอนเทนต์ก่อน งั้นเป็นเรือนเอ้ยทุย งั้นไป เยือนโลกอวตารเอ้ยใช่โลกใช่โลกอวตารโบสิพูดผิดไปเยือนโลกโทกาโบกาแล้วกันเพราะว่าไม่ได้เข้าโทกาโบกานาน พาไป ดูหน่อย
โตกาโบกา
อันนี้แถมนะครับแถม part พิเศษนะครับ แถม part พิเศษเพราะว่าไม่มีอะไรทำ อวตารเวิลด์มันอัปเดตแค่นี้เลย ไปดูโทกาโบกา โทคาโบก้าก็ไม่มีอะไรน่าสนใจเลย มีของขวัญฟรีไหม ไหนไปดูเมืองสิ มีเมืองมาใหม่เหรอ หรือว่าอะไรไหม โอเค ยังไม่มีอะไรน่าสนใจเลย เอาหมุน ก็ไม่มีอะไร มีใครเคยเล่นโทกาโบก้าบูเอ้ยโทกาโบก้าบ้าง ถ้ามีใครเคยเล่นก็ น่าจะรู้จักดีแหละ ตอนนั้นตอนก่อนหน้านั้นก่อนจะมีอวตารผมก็ เล่นโทกาโบก้า ก็เกือบบ่อยอยู่นะแต่ก่อนอะ เพราะว่ามันไม่มีเกมเล่นไงแต่ก่อนก็ ไม่ได้เล่นอวตารก็เพิ่งมารู้จักตอนเมื่อ ปีที่แล้ว เอ้ยไม่ปีที่แล้วสิ จะ2 ปีแล้วมั้ง รู้จักเกือบจะ2 ปีแล้วอวตารก็ อวตารก็ดีนะ ดีกว่า มีเยอะเลย อวตารนี้ก็ มีอัปเดตเยอะเลย โทกาโบก้ามีของขวัญฟรีไหมไปดูซิขอพาไปดูหน่อย ก็ไม่ทราบอะไรเลย ก็ไม่มีอะไร ไม่เอาดีกว่า ไม่มีอะไร อ้าวก็ขอไปจบคลิปที่อัลต้าเวิลด์เหมือนเดิมแล้วกัน เพราะว่าไม่มีอะไรแล้ว งั้นขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้นะครับ ไม่ได้ไปจบหน้าเกมจริงนะ นี่คืออยู่ในคลังภาพนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย ปิงปิงhi-bus&เดอะเกมเมอร์ ขอลาไปก่อนนะครับปิงปิงhi-bus&เดอะแก๊งค์ชาแนล ก็ อาจจะมีคลิปร้องเพลง วันเด็กนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าอาจจะมีไปถ่ายคลิป วันเด็กก็ได้นะครับ ก็ รอดูนะครับสำหรับคลิปนี้ก็ลาไปก่อน ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ บ๊ายบาย สั้นมากเลย ก็เกือบสั้น แต่ก็ไม่สั้นนะครับ บ๊ายบายครับ